ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวาให้มา บันดล
หนูรักป้า แล้วทำไมอ่ะ ทำไมต้องมีป้าไปเกี่ยวข้องตลอดด้วย
ว่านางลุมรังแกนางอยู่คนเดียว เคยสงสารนางบ้างไหม ทำดีไม่มีใครว่าไม่มีใครโอ้โหตอแหล
หนูเหนื่อย เหนื่อยกับที่มันอ้างคนโน้นคนนี้แล้วมาด่าหนู อ้างแต่ป้า ใครใส่ร้ายหนูขอให้ได้รับเวรรับกรรม หนูทำหนูพูดความจริงพี่ไปสาบานกับหนูเลย ขอไม่รับเวรรับกรรม หนูพอแค่นี้ เอฟ ซี จ๋า หนูพูดถึงป้าไม่ได้ หนู หนูน้อยใจ
เห็นละ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลา ขอเวลาฟัง คัด คัดส่วนสำคัญสำคัญสำคัญที่เป็นประโยชน์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดให้ฟัง เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดให้ฟัง ขอบคุณ น้องนางแคนาดามาก นะ ขอบคุณน้องนางแคนาดามาก อันนี้ขอบคุณล่วงหน้า แต่ยังไม่รู้ว่าที่ส่งมานั้น ขาดหายอะไรไปบ้างหรือเปล่า ขาดหายอะไรไปบ้างหรือเปล่าหรือ ตกส่วนไหนไปบ้างหรือเปล่า เพราะว่า ไอ้ที่เด็ดๆนั่นคือคลิปเสียง สนทนาที่ตกลง ราคาค่าจ้างนะ แต่ ก็ขอบคุณนั่นแหละนะ ขอบคุณ ต่อให้ คือยังไม่แน่ใจว่ามีคลิปเสียงนั้นหรือเปล่าแต่ต่อให้ไม่มีคลิปเสียงนั้น ก็ขอบคุณนั่นแหละยังมีน้ำใจนะครับยังมีน้ำใจส่งมาให้ ยังรู้จัก ผิดชอบชั่วดี ยังส่งมาให้ก็ขอบคุณน้องด้วยนะ ก็ขอบคุณน้องด้วยนะแล้ว ที่เจ้าปู่ทำล้อเลียนไปนะอันนั้นมันก็น่ารักน่ารัก มันก็น่ารักน่ารัก อย่าถือสา นะ อ่ามันเป็น มันมันเป็นเกมอ่ะ you know มันเป็นเกมมันเป็นจิตวิทยา ทำไปเพื่อจะกดดันน้อง ทำไปเพื่อจะกดดันน้องให้น้องอ่ะคิดได้ คือไม่ได้คิดร้ายอะไรกับน้องหรอกไม่ได้คิดร้ายกับน้อง ไม่ได้เกลียดโกรธอะไรน้องหรอกแต่ที่ทำไปเพื่อจะกดดัน กดดันให้น้องคิดได้ เข้าใจไหม หูบอ หูได้ยินบ่หูนะน้องนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ รักหรอกจึงหยอกเล่น นะ วันนี้ส่งหลักฐานข้อมูลมา เอาใจเจ้าปู่ไปเลยเอาใจเจ้าปู่ไปเลย หนึ่งดวง หนึ่งดวง คนอื่นก็อย่าคนอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจนะ เจ้าปู่หลายใจ ให้น้องเข้าไปหนึ่งดวงเจ้าปู่ยังเหลืออีกเยอะ เจ้าปู่ยังเหลืออีกเยอะเพราะฉะนั้นอย่าน้อยใจว่าให้ใจเข้าไปแล้ว ยังเหลืออีกเยอะให้เข้าไปแค่หนึ่งดวงเองนะ พวกท่านก็อย่าน้อยใจยังเหลือแจกยังเหลือแจกอีกเยอะ เข้าใจไหม <laughs> วันนี้รู้สึกดี วันนี้รู้สึกดีรู้สึกภูมิใจ ภูมิใจกับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมมันฉลาดอย่างนี้วะ แล้วแถมยังได้ แถมยังได้ข้อมูลได้หลักฐานมาเพิ่มอีก อย่างนี้ อย่างนี้ ทั้งลูกเขยทั้งแม่ยาย ทั้งเมีย เตรียมตัว เตรียมตัวไว้ได้เลย กูจะจัดตั้งทีมฮะตัวแทนขึ้นมา คิดว่าอาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้าน่าจะดำเนินการได้แล้วนะตัวแทนที่จะไปร้องเรียน ฮะ คราวนี้ <laughs> ทั้งลูกเขยทั้งแม่ยายทั้งเมียเอาไปพร้อมๆกันนะ สุดยอดครับ <coughs>